ตอนนี้เราก็เตรียมเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ แทน เอาลงไปรุ่นออกก่อน เตาแก๊สเรามีนะคะ แต่เราอยากกินแบบบ้านๆเนาะ
บ่ใส่เปลือก
เปลือง เรามาดูเครื่องปรุงกันค่ะวันนี้มีอะไรนะคะ
วันนี้เราจะทำเมนู
เมนูอะไรคะ
ผัดทะเลพริกแกงแมงลัก
ใบแมงลัก เพราะอะไรคะ
ไปซื้อกะเพราพี่นิด
<laughs> สงสัยจะได้ปลูกแล้วค่ะ FC นะคะ ส่วนผสมวันนี้นะคะ นี่แหละค่ะเนาะนะคะใบแมงลักเนี่ยแหละค่ะอยู่หลังบ้านเรานี่เองนะคะไม่ต้องไปเก็บที่ไหนไกลเนาะนะคะ เปลี่ยนได้ค่ะสำหรับเมนูนะคะไม่ต้องเป็นกะเพราอย่างเดียวนะคะเราจะลองทำดูนะคะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะคะ
น่าจะเป็นเมนูหนึ่งเดียวในโลก เราก็ใช้วัสดุอย่างก็วัตถุดิบเหลือไซส์โอ้ไม่ใช่
ที่มีอยู่
ที่มีอยู่ไม่ใช่เหลือไซส์
ใช่ค่ะที่มีอยู่นะคะ
มันเราก็ใส่น้ำมันนะครับ
เริ่มเลยนะคะ
ก่อนอื่นเราก็ต้องคั่วบะเผ็ดก่อนนะครับผม
อันนี้ก็พริกพ่อขวดนะพ่อครัวหัวป่านะป่าจริงๆค่ะป่ายาง
อันนี้ไม่ใช่สูตรนะครับผม เหรียญ
ฮะ
เป็นเหรียญ
เด่น วันนี้เป็น <laughs> เป็นนั่งที่ใส่ร่ม เป็นวันครอบครัวนะคะเป็นวันสบายๆเนาะนะคะวันนี้ FC นะคะขออนุญาตรีแลกซ์เลยเด้อมันนี้เด้อนะคะครอบครัวนะคะในเวลากับครอบครัวกับลูกกับเต้า อุ้ยอุ้ยพี่สัง
ไม่ยังอ่ะ แมวอ่ะ
ไม่ใช่นี่น้องนี่
อ๋อ
อ้ายดีๆว่าจะผัดแมว น่ารักจะตายจะผัดเขาได้ไงนะคะ ลงไปแล้วนะคะ จากนั่งก็ลุกแล้วค่ะ
ควันเข้าตาเนาะ
ต่อไปก็คือ
อันนี้สูตรมั่ว
พริกแกงนะคะ <coughs> โอ้หอมมากเลย ยัง
โอ้ยโอ้ย
เอาซ้อนใช่ไหม
โอกาสยาวเลย
มีเคาะด้วย เป็นจังหวะจะโครน
เอาน้ำมาใส่จังไหม
เพิ่มน้ำ
เดี๋ยวจะดูว่ากินได้ไหม ไม่ได้เสียตัว
ยังมาใส่อย่างนี้ จะแซ่บแล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรน่ะ อะไรน่ะ
ของ
ใส่ลายแซ่บลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย ว้าว
ใส่หลายเค็ม
ที่ขาดคือน้ำมันหอยนะคะเอาอย่างนี้ละนะคะ สมัยตะกี้พ่อแม่ก็บ่มีดอกน้ำมันหอยก็ได้ ก็ยังแซ่บ
เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะครับ
ดีจะชิมนะ
เพราะว่าถ้าเรา เอาพวกนี้ใส่แล้วมันจะแก้ไม่ได้
อ๋อ ยังบ่เค็มปลาหมึกเค็มนะ ต้องเพิ่มอะไรคะ ฟ้าไทย
อันนี้ฟ้าไทยนะครับไม่ใช่รสดีนะครับ
แม่น
ชิมไหมชิม
นะ
เอามาชิม
มา
มา
โอ้ย
ไปเลย
มาดีพีชนะคะ FC
ไปไหน
พอดีแล้วพอดีแล้ว ปาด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 สองคนสามคนก็แซ่บได้เฮ้า
พอแล้ว นะ
โอ้ ลงแล้วนะคะ FC
บลวกก่อนค่ะ
มาลวกดอก สิแหละ
สุกอยู่บ่ล่ะบ่ได้
สุกสุกสุก ใส่น้ำไหม ในน้ำปลาปลาหมึกก็ออกเนาะ มี FC หลายๆท่านคอมเมนต์มานะบอกว่า อย่าถ่ายจ่ออะไร เอาจะใส่เงี้ยเอาไกลๆมา
พูด ไข่สวน
ไม่ได้ค่ะนะคะก็จัดให้นะคะ สำหรับคลิปไหนนะคะที่อยากให้ทำอะไรยังไงนะคะไม่โอเคนะคะแนะนำเอาได้นะคะเม้นใต้คลิปเลยค่ะนะคะ เอาพร้อมปรับปรุงเด้อนะคะ
บ่ให้ถ่ายไกลๆกับคุณแล้วถ่ายสวน
เดี๋ยว
ไปอยู่
ไฟดับบ่วะ เนี่ยนะคะอู้น่ากินมากเลย
เนี่ย
ว้า
ผัดทะเลพริกแกงแมงลัก
นะคะ
อันนี้ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับผม
เราเลียนแบบได้
งั้นเอาไปเอ็ดกิน
หมักเต่านี่ขนาด เต่านี่โดนฝนได้ใช่ไหมเดีย
โดนฝน แมนถึงฝนก็บ่แตก เตะกับบ่แตก
<laughs> มีแต่อะไรเท้าจะแตก
นะ แมน เนี่ยตามด้วยนางเอกของเราแมงลักนะครับผม
โอ้ย มาแล้วนะ
หรือผักอีตู่นะครับผม
โอ้ย
เราก็เลือกที่เป็นยอดแบบมีดอกนะครับผมจะได้ดูสวยงามสักนิดนึง
ค่ะ เยี่ยมตัว
บัม
หน้าตาจะเป็นยังไงครับเวลาเสร็จนะโอ้จะแซ่บขนาดนี้ อันนี้คือปลาหมึกกับกุ้งที่เราซื้อวันที่เราไปตลาดวันนั้นนะคะ สากะเดชนี่แหละค่ะ วันนั้นหยุดเนาะวันครอบครัวนะไอ้กินกัน ครอบครัวน้อยๆ สุกแล้วมั้งพอแล้วมั้งเพราะว่าผักมัน
เมนูนี้ไม่ได้คิดมานานนะครับผม เพิ่งคิด
คิดเพราะว่าไปซื้อกะเพราไม่ได้
เนี่ยถูกต้องที่สุด คิดเดี๋ยวนั้นเลยนะครับผม
ค่ะ
เนี่ยพอ จบ เดี๋ยวใส่จานก่อนนะครับ
ทานทาน ถ้าจะให้ดีน่าจะเป็นข้าวสวยเนาะ ไม่ยากดอก ข้าวเหนียวที่ถึงใจเอาเอว
เป็นไดเป็นไดเป็นไดพี่น้อง
โอ
เป็นแซ่บบ่ค้รับ
ยน่าทานมากเลย
ให้ก็เซฟกระทะเหล็กอีกเลย
นะคะ
เก่งก็เซฟอันภัตตาคารตัวนี้
เนี่ย เรียบร้อยค่ะ ว้าวนะคะ หน้าตาเนาะ
มันต้องหา
เรียบร้อยนะคะ อุ้ย สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับเมนู อะไรนะคะ
ผัดทะเลพริกแกงแมงลัก
ป้าโถ ขอบคุณค่ะ